มาแล้วจ้า
เอาละไว้เที่ยวนี้ก็บอกมาไม่พูดไม่จาไม่ว่าอะไรก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเขาบอกว่าสวยงามพระรามแปดกับหมูกันแหลกลานบาหรือไทยออกมาไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงและเลงผายสายสะโพกโยกย้ายกันมาเมื่อชลวันไก่ทองสู้กันถึงดีกาอย่างแน่นอนสายน้ำแต่กระสานสร้างเส้นเก่งเจอเก่งเหงเจอเหงแล้วเที่ยวนี้มาดูซิว่านางคำแปลงผลเจ้าปูจันทร์พบกับเทพศักดิ์สิทธิ์ศรีสะเกษเจอกับสุรินทร์ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมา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 ละจ้า
เอาละเว้ยเร็วทันใจไวทันจ้าไม่เสียเวลากับการรอคอยก็ท่านผู้ชมดูเที่ยวนี้ใจกันมาแบบสนั่นหวั่นไหวแล้วก็ท่านผู้ชมเที่ยวนี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนตอนการสามแต้มไม่มีเสมอไม่มีสมันเกินเสมอกันใครก็อยากได้สามแต้มดูดีๆก็ท่านผู้ชมต้องมีใครแพ้ต้องมีใครชนะตอนนี้ใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้าท่านผู้ช
เรียกว่าเที่ยวนี้มีความหมายแล้วครับท่านผู้ชมเป็นสามแต้มที่อยากได้เพราะว่าให้เก็บสามแต้มในเที่ยวนี้ใครเป็นผู้ชนะก็คือเป็นที่สองของสายเอาแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์ว่าไงเทพศักดิ์สิทธิ์ว่าไงเริ่มเบียดเริ่มเบียดชิงนี้แล้วเริ่มเบียดชิงนี้มาชิงนี้มาจะชิงหนีไหวหรือไม่ไหวพยายามเบียดนี่พยายามเบียดเสียดนี่พอปูจันพอปูจันเริ่มเบียดจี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 มาแล้วจ้
ม
เอาเว้ยเอาแล้วครับเที่ยวนี้ใส่กันมาจะที่ว่ามองหน้ากันไม่ติดเลยครับเพราะว่าสองจังหวัดมีพื้นที่ติดต่อกันครับท่านผู้ชมเทพศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่สุรินทร์แต่ว่านางคำแปลงหรือว่าพอหลวงปู่จันทร์อยู่อยู่ศรีสะเกษไม่อยากจะเส้นตอนนี้คู่ขี่สูสีดูดีเป็นเรือใหม่เป็นเรือใหม่ของเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือใหม่ของเทพศักดิ์สิทธิ์ในนามของช่างไพลินเกิดน้อยจังหวัดพิจิตรเจอกับเรือใหม่พี่น้องนางคำแปลงหรือว่าพอหลวงปู่จันทร์ในนามของช่างบอลไล่กันมาเบียดกันมาไล่กันมาเบียดกันมาจ้าจ้าละจ้
า
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมเอาหัวสับขยับไปผายแล้วตอนนี้ว่าใครจะอยู่จะไปว่ายังไงเทพศักดิ์สิทธิ์บอลหลวงปู่เทพศักดิ์สิทธิ์บอลหลวงปู่เทพศักดิ์สิทธิ์บอลหลวงปู่สุดท้ายก็
า
พรวดเข้าเส้นชัย
อ้า ว
ค่อยมาแล้ว
อ้าวเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ นำเรือมาที่กองบริการด้วย ดูแล้ว
ค่อยว่าละตัวขันบ่เคาะ
ว้า
ขันไพ่ซอยมูนี่ชนะแต่แท้ นี่ไม่ตะเคาะตะเคาะ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ครับเป็นการประกาศผลเรือเที่ยวที่สิบ ระหว่างนางคำแปลงพรหลวงปู่จันทร์ พบกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ ผลการแข่งขันครับ เป็นเรือดี ร่องน้ำสีน้ำเงินเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับท่านผู้ชม งวดเข้ามาทุกที เสียงปีก็ช่างอ้อนได้ใจเหลือเกิน มาดูเที่ยวที่สิบเอ็ดท่านผู้ชม เป็นเรือในสายสี่ ร่องน้ำแดงนั้น เป็นหน้าที่ของเรือพี่น้องจากดงบังไฟ
โอ้
พรปู่ศรีอ่อนโอ้ยสาวสวยพลอยชนะ
เอาแล้วเอาแล้
อยู่ร่องน้ำสีแดงครับท่านผู้ชม
ว
ส่วนร่องน้ำสีเงินนั้นเป็นเรือดีจากดาบเหลี่ยมท่านผู้ชมหงฟ้ามหาราชเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาเลยครับพี่น้อง
ติ่งนะท่านผู้ชม เรียกว่าคนเชียร์นี่ลุ้นจนภาคเอามาหลุดไม่รู้เรื่องแล้วฮะเที่ยวนี้ ลุ้นตัวโกง โอ้โหถ้าเป็นสนามธรรมดาครับหลายๆคนบอกนี่คือคู่ชิง
อาจารย์ธีรพลกับผู้ใหญ่บ้านปีซ่าอย่าบอกแน่มันบางนั่ง
<laughs> เอาขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเขา
โอ้สามารถ
ไอ้คนนี้นะ
ออก มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้มาดูสิว่าออกจากจุดไปก็ลอยแล้วเลี้ยวปิวแล้วล่องมาเลยทีเดียวโลดโผนโจทยานเห่าหันชัดใจใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวปูกันแหลกลานมาแล้วไทยมาดูที่ว่าเรือดีๆธรรมดามีน้ำว่าเจ้าผู้สีอ่อนสาวสวยเพราะฉะนั้นร่องน้ำสีแดงวันนี้ต้องมาเจอกับหงฟ้ามหาราชไอ้ตัวเต็งไอ้ตัวเต็งในสนามมาดูสิว่าใครจะเป็นตัวเต็งหรือจะเป็นตัวเต็งเริ่มสหายหงายมือใส่กันมาจ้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 าเลยทีเดียวละจ้า
เอาละเว้ยสองพลังหนุ่มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงทีเดียวหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายพายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่ใครจะดีจะไปเอาละเว้ยท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบน้ำแตกน้ำตาแตกแล้วก็ท่านผู้ชมเอาละเว้ยหัวหัวเริ่มสับขยับไปพายแล้วไม่มีการลดลาวาศอกแล้วเอาจริงเลยเว้ยท่านผู้ชมจับตาดูดีเที่ยวนี้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปพายกันอย่างนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอาแล้วครับท่านผู้ชมถือว่าไม่ธรรมดาอยู่ดีๆก็ได้เดือคู่ชิงแล้วเอาแล้วไม่ธรรมดาเริ่มชิงกันรอบๆเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันแล้วพรปู่ศรีวันยังพีกะลินแม่บอกเลยยอมอะไรก็ยอมได้แต่เที่ยวนี้ขอตะดาบเหลี่ยมยอมไม่ได้พยายามเบียดชิงนี้พยายามเบียดชิงนี้ลาเบียมสั่งลุยเริ่มเบียดจี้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 มาแล้วจ้า
จะจี้ไปถึงไหนล่ะอาจารย์เอ๋ยข้าพเจ้าจะเสียวขนเรื่องเดียวชื่อเดียวก็เสียวทั้งสนามแล้วก็เพราะว่าเจ้าปู่ศรีอ่อนสาวสวยพอฉะนั้นพี่น้องจากบ้านดงหมากไฟเจอกับผู้ยิ่งใหญ่จากบ้านดงแดงในนามก็หงฟ้ามหาราชสี่แสนขี่สนามเอาแล้วก็ตอนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแล้วตอนนี้คู่ขี้สูสีดูดิเริ่มใส่กันมาที่นี่ว่าไม่มีใครยอมใครหัวเพียงหัวท้ายเพียงใต้หัวเพียงหัวท้ายเพียงใต้เอาดูกันมาแล้วว่าหงฟ้าสีอ่อนหงฟ้า
สีอ่อน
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 อ้า
เอาแล้วเอาแล้ววาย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 เฮียบ้านนางนะคะ
ว เอาแล้วเอาแล้ ว
ใจจะขาดแล้วเออ
บุย
พี่น้องชาวเรือครับบางหันซ่อมนะครับเด้อ บางหันซ่อมซื้อๆ อ้าวอ้าว ป๊อกกี้ฤาษีตาไฟงานเข้าแล้ว ลำดับต่อไป เป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่สิบเอ็ดสายสี่ เรือดีล่องน้ำแดงเจ้าปู่ศรีอ่อนสาวสวยพลอยชนัน พบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาร่องน้ำสีน้ำเงินหงฟ้ามหาราช ผลการแข่งขันครับ คณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงิน หงฟ้า มหารา
ไปเสนอพี่จ้าใคร
ช
โอ้มาดูเที่ยวที่สิบสองท่านผู้ชม
ไอ้จ้า ไอ้จ้าเราเมียบ้านล่ะครับไอ้จ้าเราเมียบ้านล่ะครับ
โอ้โห แมนมา เออ มาดู
ดีไซน์อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินวันนี้ตะโขจรมาพบกับสอสนามฟาร์มพยัคฆ์ร้ายจากจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าเมืองแปะใส่กันมาแล้วจ้าใส่กันมาแล้วจ้า
เอาเลยเว้ยดูดีๆก็ท่านผู้ชมคู่นี้ใส่กันมาอีกแล้วก็ท่านผู้ชมว่าแล้วสนามแห่งนี้มีแต่ความตื่นเต้นเร้าใจจริงๆแล้วท่านผู้ชมคู่ไหนก็ว่าคู่ไหนเอาเลยเอาละวะลงน้ำแดงลงน้ำแดงมาดูครับท่านผู้ชมสอสนานฟาร์มลงน้ำน้ำเงินสิงห์รจิตโจดีสายเอาเลยเว้ยใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วท่านผู้ชมใครจะไหวใครจะหนีจดจ้องให้ดีๆครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็ตะบอลเรือมาเจอศึกหนักกันทั้งคู่ดูสิว่าดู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 ใครจะเป็นไผ่ใครเป็นใครว่ายังไงว่ายังไงทีมงานโจดีไซน์สิงห์รณกิจว่าไงเริ่มขยับนิดๆเริ่มขยับไปหน่อยหัวเลยไม่ห่างกันไกลแล้วท่านผู้ชมมาดูสอสนันฟาร์มบ้างเอาแล้วไม่ลดละความพยายามพยายามชิงตัวนี้พยายามทีบตัวนี้มาพยายามฉีกตัวนี้มาพยายามดิ้นดิ้นพยายามบินมาพยายามบินมาหนึ่งน้ำเอาแล้วเอาแล้วว่าไงแดงแดงแดงมาหรือไม่เอาแล้วเริ่มเบียดเสียสีโว้ยไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมสิงห์รณกิจน้ำเงินเผชิญหน้ากันเถื่อนไม่สนแล้วพยายามขยับหนีอย่างเดียวขยับหนีอย่างเดียวแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยไว้ตอนนี้ดูออกบอกได้ว่าตอนนี้สิงห์รณกิจกับพยัคฆ์ร้ายจากเมืองสาเกตนครพยายามอ่อนสอนตีก่อนมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงพี่นรกิจพี่น้องเอ๋ยเอาแล้วไว้คู่ขี้สูสีดูดีนะครับตอนนี้มีคนเอารางวัลมาให้กับพิธีกรขอบคุณขอบคุณมากมายด้วยเอาแล้วว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเยอะที่ว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้อย่างเงาหงอยนะจ๊ะจะบอกให้เจอใครไม่เจอแล้วมาเจอกับสอสนันฟาร์มเอาแล้วเอาแล้วสิงห์รณกิจดีสิงห์รณกิจดีดีสิงห์รณกิจดีสิงห์รณกิจดีสอสนันถามกดปีปีเข้ามาและสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
ใช่ โอ้เคียวซี่ทั้งสองลำสีน้ำเงิน กันกับเรือเที่ยวที่ สิบสอง เป็นเที่ยวสุดท้ายในรอบแรก ระหว่างสอสนันฟาร์มพี่น้องจากเมืองแปะบุรีรัมย์พบกับเรือสิงห์ลุนกิจพี่น้องจากเมืองสาเกตนคร ผลการแข่งขันครับเป็นเรือดีล่องน้ำสีน้ำเงินสิงห์ลุนกิจเป็นฝ่ายชนะกับเที่ยวนี้